สงครามการขับไล่ขอมสมัยสุขโขทยัยการวางรากฐานแห่งอกราชสงครามการขับไล่ขอมนับเป็นเหตุการณ์สำคัญยิ่งในประวัติศาสตร์ชาติไทยเนื่องจากเป็นจุดเปลี่ยนที่นำไปสู่การสถาปนานอาณาจักรสุขโขทยัยอันเป็นอิสระและวางรากฐานความเป็นปึกแผ่นของคนไทยในดินแดนสุวรรณภูมิบริบทก่อนการขับไล่ขอมในช่วงก่อนพุทธศตวรรษที่18ดินแดนแถบลุ่มแม่น้ำยมและน่าน กาตั้งของสุขโขทัยในเวลาต่อมาอยู่ภายใต้อิทธิพลของอาณาจักรของโบราณจัก,กรวรรดเิเขมรซึ่งมีศูนย์กลางอยู่ที่เมืองพระนครอังกอร์ขอบได้แผ่ขยายอานาจเข้ามาปกครองและตั้งเมืองหน้าด่านสําคัญหลายแห่งรวมถึงเมืองสุขโขทยัยและเมืองศรีสัชนาลัยผู้นําการขับไล่ขอบ ควรสาคัญที่มีบทบาทหลักในการลุกขึ้นต่อต้านและขับไล่อิทธิพลของออกจากดินแดนสุโขทัยมีอยู่สองท่านคือ 1. พ่อขุนผาเมืองเจ้าเมืองปราชมีเชื้อสายราชวงศ์จอมแก่และมีความสมคัญทางเคอญาติกับกริสัขอมได้รับพระราชทานพระขันยชรีและพระนามสีอินทรบดิษฐาหิตจากกระสันขอม 2. องพ่อขุนบางกลางหาวห,หรือพ่อขุนบางกลางเท้าเจ้าเมืองบางยาง สหายรวบรบคนสำคัญของพ่อขุนผาเมืองเหตุการณ์สำคัญการรวมกำลังพ่อขุนผาเมืองและพ่อขุนบางกลางหาวได้ตกลงร่วมกันที่จะรวบรวมกำลังคนไทยเพื่อขับไล่แม่ของขอที่ปกครองเมือสุโขทัยในขณะนั้นซึ่งมีนางของชื่อขอมสบาดขลงังพงเป็นผู้ปกครองดูแลอยู่การยึดเมือสุโขทัยทั้งสองท่านได้นำทัพเข้าโจมตีและสามารถยึดเมือสุโขทัยจากขอมได้สำเร็จ นับเป็นการเบดแหกจากอิ่ที่หมของโดยตรงการสถาปนาอาณาจักรสุโขททยหลังจากขับไล่ขอมได้สําเร็จพ่อขุนผาเมืองได้อภพิภพเพศษให้พ่อขุนบางกลางหาวขึ้นเป็นกษัตริย์ครองกรุงสุโขทยัยส่งพระนามว่าพ่อขุนศรีอินทราธิต์ปฐมกษัตริย์แห่งราชวงศ์พระร่วงและได้มอบพระขันชัยศรีพร้อมพระนามศรีอินทรบดินทรธิต ที่เคยได้รับจากขอมให้แก่พ่อขุนศรีอินทาทิตด้วยเพื่อเป็นการประกาศอิสรภาพและความชอบธรรมในการปกครองส่วนพ่อขุนผาเมืองได้กลับไปครองเมืองราชตามเดิมผลลัพธ์และความสําคัญการสิ้นสุดอิทธิพลขอมสงครามครั้งนี้ถือเป็นการยุติอำนาจปกครองโดยตรงของขอมในดินแดนสุขโขทยัยและบริเวณใกล้เคียง การสถาปนาอาณาจักรสุขโขทยัยนำไปสู่การก่อตั้งอาณาจักรสุขโขทยัยซึ่งเป็นอาณาจักรของคนไทยที่มีความเป็นอิสระและมีเอกลักษณ์เป็นของตนเองทั้งทางด้านการเมืองการปกครองศาสนาและศิลปวัฒนธรรมการวางรากฐานความเป็นชาติเป็นจุดเริ่มต้นสำคัญของการรวมตัวของคนไทยและการสร้างความเป็นปึกแผ่นของชาติในเวลาต่อมาโดยสรุปสงคราม